ใครบอกว่าอัลเมร่าสีส้มอ่ะมันแต่งไม่สวย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาดูแล้วจะรู้ว่ามันหล่อจริงๆ ไปดู
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับผม PP Dark Side นะครับผม ก็วันนี้เอากับอีกหนึ่งรุ่นนะจ๊ะ ก็เป็นรุ่นที่เดิมที่มีกันอยู่แล้วก็คือเป็น Almera VL สีส้มนะครับผมแต่งแบบใหม่เป็นชุดแต่งของ Maximus นะครับผมที่เพิ่งออกแบบมาใหม่เลยเป็นตัว Maximus GT มันมีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกัน อันดับแรกก็จะมีในเรื่องของชุดแต่งข้างหน้าใหม่หมดเลยนะครับผมก็จะมีในเรื่องของด้านหน้าเปลี่ยนทั้งหมดนะ ใช้คำนี้เลยว่าเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัวเนี้ยที่เป็นตัว GT อ่ะมันดีกว่าชาวบ้านเขายังไงตรงที่ว่าตัวชุดแต่งเนี่ยมันไม่มีขอบ คือการใส่ขอบอะครับการออกแบบเขาอะเขาจะครอบกันชนเดิมไปเลย อ่ะนึกภาพตามนะจะครอบกันชนเดิมไปเลย คือขอบจะไม่มีมาแววแววแหว่งแหว่งให้เห็นกันเลยนะครับพอครอบทั้งกันชนไปเลยเป็นชุดใหญ่ นะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับส่วนคันนี้ เดิมเป็นสีส้มหลังคาดำอยู่แล้วส้มหลังคาดำมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวรถสีส้ม แล้วก็จากคานขึ้นไปนะครับจนถึงคานหลังเป็นสีดำเลย รวมถึงกระจกข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับส่วนคันนี้ที่แต่งเพิ่มไปแน่นอนนอกจากชุดแต่ง ก็จะมีในเรื่องของล้อสีดำ นะครับที่แต่งเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันแมทกับตัวรถมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่เห็นคือด้านหน้าก็มีส้มดำส้มตัดดำส้มตัดดำเพราะว่าพอเป็นตัว VL ปุ๊บโคมสโมกอีกนะครับผมล่ะเรามาดูด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างแน่นอนอันดับแรกมีสติกเกอร์สติกเกอร์บางคนชอบบางคนไม่ชอบบอกได้ ถ้าไม่ชอบเราเอาออกให้ไม่ติดนะครับผมเราก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นชุดแต่งด้านล่างเพิ่มเข้ามาอีกสำหรับคันนี้นะครับผมใครบอกว่าไม่ชอบแถบแดงไม่ชอบอักษรแม็กซิมัสไม่มีปัญหาอยากได้อะไรบอกไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอยู่แล้ว นะครับผมโอเคเรามาดูกันเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างว่ามันมีอะไรสำหรับด้านท้ายรถคันนี้นะครับผมอย่างที่เห็นคือมีแน่ๆเลยเห็นกันแบบเตะตายายแทบจะด่านะครับผมก็คือจะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังมานะครับผมเพิ่มเข้ามานะแล้วก็ด้านหลังอันนี้จะเป็นชุดแต่งที่ออกแบบมาใหม่อย่างที่ผมบอกถ้าด้านหน้ามันจะไม่มีขอบอย่างนี้นะมันจะครอบไปเลยแต่อันเนี้ยถ้าครอบไปเลยผู้ผลิตบอกมาแล้วว่าถ้าครอบไปเลยตลกแน่นอนก็เลยเป็นอย่างนี้มันสวยกว่าแล้วซึ่งมันสวยกว่าจริงๆมาพร้อมกับตัวนี้ที่เป็นท่อหลอกคู่ นะครับผมแล้วในคู่ก็คือ2ฝั่งถูกไหมแล้วใน2ฝั่งนี้ก็คู่ย่อยอีกเท่ากับเป็นท่อหลอก4ท่อใช้คำว่าท่อหลอกนะไม่ใช่ท่อจริงถ้าท่อจริงเสียงดังครับบอกเลยท่อหลอกดูดีกว่าเงียบด้วยแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านล่างซึ่งสติกเกอร์ด้านล่างอันเนี้ยบางคนบอกว่าเปลี่ยนเป็นอักษรอื่นไม่ใช่ยี่ห้อได้ไหมเปลี่ยนเป็นชื่อฉันได้ไหมจัดไปไม่เคยขัดนะครับผมอ่ะสำหรับรอบคันก็จะประมาณนี้คันนี้มีเด็ดอีกก็คือภายในเดี๋ยวเรามาดูกันไปดูภายในกันดีกว่าปะ สำหรับภายในคันนี้ทำไมถึงให้มาดูภายในคันนี้ถ้าสังเกตนะฮะตัวคอนโซลเป็นสีส้มเบาะดำแถบส้มนะครับผมก็คือต้องบอกก่อนไอเดียคันนี้ มาจากตัว Nissan Kicks ที่ภายใน two-tone ตอนแรกอะดู Nissan Kicks อะรถที่มาดูมันเป็นสีขาวหรือไปดูบนมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมมันดูตลกอะพอมันเป็นสีขาวมันไม่ได้มีของแต่งมันไม่ได้มีนู่นมีนี่เพื่อคุมโทนตัวรถของมันพอคุมโทนตัวรถมันพอใส่สีส้มเข้าไปคุมทั้งภายนอกคุมทั้งภายในคุมทั้งภายในและภายนอกภายนอกและภายในนะครับมันเลยทำให้ดูเอ้ยมันไม่ตลกนะมองไปมองมามันสวยนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือด้วยความที่ข้างนอกมันเป็นสีส้มพอเข้าในมันตัดส้มแล้วเฮ้ยมันดูดีมันดูโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าตัวรถอ่ะมันดันเปลี่ยนไปเป็นสีอื่นอ่ะที่ไม่ได้คุมโทนมันอาจจะดูตลกหน่อยแต่ทั้งหมดทั้งนี้แล้วแต่คนชอบแต่ถามว่าสีขาวภายในส้มตลกไหมผมก็กล้าพูดว่าไม่ตลกเงินเราอ่ะเราอยากแต่งอ่ะใครทำไมอ่ะไม่ได้มาจ่ายเงินให้เราแต่งนี่ถูกว่าล่ะรถเราแต่คันนี้เขาคุมโทนได้ดีมากก็คือภายในส้มดำภายนอกก็ยังส้มดำอยู่เราไม่ใช่เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมหรือว่าข้างหน้าอย่างเดียวคือเราทำทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับผมให้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงปะ สำหรับนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมานะครับผมก็ใครอยากได้ทักมาได้เลยนะครับผมไม่เคยติดไม่เคยขัดอยู่แล้วอยากได้ยังไงทักมาดาวเริ่มต้น 39,000นะครับผมแล้วก็เอาแบบนี้ไปเลยนะล้อบางทีไม่ชอบล้อดำหมดเลยล้อปัดเงาก็ไม่ติดที่ทำเป็นทูโทนนะครับผมหรืออยาก เพิ่มเข้ามาอยากได้ล้อแม็กที่เป็นล้อ17ไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้ได้ตลอดมันถ้ารวมในแคมเปญ 39,000 มันเพิ่มอีกแค่นิดหน่อยมันได้ล้อแม็กเลยเราก็พร้อมที่จะดูแลให้ถ้าคุณไปเปลี่ยนล้อแม็กข้างนอก 30,000 มีให้เห็นมาคุยกับเรารับรองว่า ตกใจร้องว้าวแน่นอนนะครับผม 20,000 30,000 มีเห็นแต่ถ้าหาเราอาจจะไม่ถึงเธอเพอไม่ใช่อาจจะมันไม่ถึงเลยยังไงอยากให้ทักมาคุยกับเราก่อนนะครับผมแล้วก็อย่างไรนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยถ้าใครชอบแบบนี้วันนี้อาจจะดูงงๆทำไม Dark Side เปลี่ยนไป เปลี่ยนทรงผมใหม่มาเปลี่ยนลุคใหม่มาน่ารักปะล่ะ โอเคสำหรับใครชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Nissan Darkside เราหรือ Facebook Nissan Darkside เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหรือใครสนใจเดี๋ยวไลน์เราไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ที่ถ่ายคลิปก็เริ่มดึกกันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ กราบสวัสดีครับผม